นะคะ เอาล่ะก็สวัสดีปีใหม่ใช่ไหมคะมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายจะเล่าให้เด็กๆฟังอยากฟังไหม แล้วถ้าลืมหมดแล้วทำยังไงอะ ลืมป่ะ ไม่ลืมแล้วเด็กๆล่ะลืมหรือเปล่าไม่ลืมถ้าไม่ลืมเดี๋ยวเราเก็บความทรงจำของเราเอาไว้เดี๋ยวมาเล่ากันสู่กันฟังแต่ช่วงนี้กิจกรรมประจำวันของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นก็คือ ฝึกอ่านคำนำ ค่ะเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านคำกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าเรื่องราวกันนะคะว่าช่วงปีใหม่เราไปทำอะไรกันมาบ้างตอนนี้น้องการบอกว่ามากับแม่นงนุช อันนี้เขาใช่คุณแม่น้องการไหมเนี่ย ใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ใช่คุณแม่คนที่สองอันนี้แม่อุปถัมภ์ฝึกอ่านคำนำสู่เขียนไทยโดยน้องการและคุณครูนงนุชลอยหาวัดสวนส้มนะคะด้วยรักอ้าวคำที่หนึ่งวันนี้คำไม่ได้อยู่ในภาษาพาทีแต่เป็นคำที่เกี่ยวกับคำอวยพรนะ อ่านว่าอะไรคะ สวัสดีนะคะเมื่อสักครู่อ่านไปหรือยังอ่านไปแล้วมีหลายคนเขียนสวัสดิ์หวัดเป็นยังไงดอเด็กเป็นตัวสะกดแต่จริงๆใช่ไม่ใช่เจษฎาคำนุชใช่ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ตัวอะไรคะ เดี๋ยวใครเขียนสวัสดีผิดเป็นยังไง จะให้กลับไปอยู่ปีเก่า ย้ายกลับไปอยู่ปีเก่าต่อไปคำนี้อ่านว่า มีหลายคนเขียนคำอวยพรขออวยพรให้เธอมีความสุขเขียนเป็นพอนพร คนได้รับมีความสุขไหมรู้สึกดีใจไหมคะไม่ดีใจเพราะมีเด็กๆเขียนอะไรคะเขียนผิดนะคะก็ดูดีๆคำว่าพรอวยพรนะคะไม่ใช่ปังพร ต่อไปคำนี้ก็ยิ่งผิดกันใหญ่เลยเขียนว่า อ่านว่าสุข ถ้าสุขสันต์สนุกสุขสันต์ขอให้มีความสุขก็คือต้องมีอะไรด้วยสันต้องมีต่อเต่าการันนะครับมีหลายคนอวยพรสออุกอสุข อันนั้นสุขอะไรแล้วสุขจนไหม้จนเกรียมเอาไหมเพื่อนอวยพรขอให้เธอมีความสุขแบบนั้นเอาไหม ไม่เอานะคะดังนั้นต้องเขียนให้ถูกสุขก็ต้องขอไข่สันก็ต้องต่อเต่าเป็นตัวการันนะคะต่อไปคำนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยบอกว่าขอให้เธอทำไม ขอให้เธอโชคดีไปเขียนโชคกอไก่เป็นตัวสะกดอีกแล้วอันนั้นมันโชคอะไร โชคเลือด โชคเลือดก็คือมีเป็นไงโดนต่อยมาเลือดอาบตัวเขาเรียกว่าโชคเลือดโดนยิงเพื่อนบอกไม่เอาโดนยิงน่ากลัวนะคะแสดงว่าเป็นไง คำนั้นออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนตัวสะกดเป็นไงลูกไม่เหมือนกันดังนั้นเราต้องใช้ถูกโชคดีต้องใช้ตัวสะกดตัวอะไรคะ ตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะโชคดี วีรพัฒน์ใช้ตัวอะไรคะวีรพัฒน์ ใช่ไหม คอควายนะโชคดีนะคะแล้วโชคดีเป็นยังไงจะต้องเป็นยังไง อ่านว่า สดชื่นบางคนเขียนให้เพื่อนว่าสดชื้น สดชื่นต้องใช้วรรณยุกต์อะไรสดชื้น ไม้โถชื้นอันนั้นชื้นแฉะแล้วชื้นใช่ไหมคะไม่มีใครอยากได้อยากได้สดชื่นต้องใช้วรรณยุกต์อะไรคะ วรรณยุกต์เอกเนาะสุชาติใช้วรรณยุกต์อะไรคะ เอกโทตรีจัตวา โอ้ไม้เอกนะคะสดชื่นแล้วก็ต้องเป็นอย่างไรด้วย สมหวังนะครับสมหวังใช่ไหม อะไรนะชื่อเพลงอะไรนะละครอะไรกับสมหวังนะ สมหวังอะไรนะ สมหวังสู้ๆอันนี้สมหวังก็คือคิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังที่เราทำไมคะหวังเอาไว้คุณครูบอกแล้วว่าเปิดปีใหม่ทำไมคะปีเก่าผ่านไปปีใหม่มาเราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรที่มันไม่ดีเราก็ทิ้งมันไปอะไรที่ดีเราก็ทำไมคะเราก็เก็บเอาไว้แล้วก็หวังในสิ่งที่ทำไมต่อไป คิดหวังในสิ่งที่ดีที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราปรารถนาแล้วขอให้ทุกคนนั้นได้ดังหวังหวังเป็นคำ แบบไหนหวัง ขอให้เธอสมหวัง ขอให้เธอโชคดีสดชื่นและสมหวัง ไม่มีอะไรคะหอหายไปแสดงว่าต้องมีอะไรด้วยมีหอมานำวอนะคะเด็กชายศิรภพบอกว่าหอนำวอเป็นอักษรนำนะคะจึงอ่านว่าสมหวังต่อไปคำนี้เด็กๆไม่ค่อยได้ใช้หรือบางคนอยากใช้แต่เขียนไม่ค่อยถูกนะคะคำนี้อ่านว่า อ่านว่าอะไรนะ นิรันดร์อ่านว่านิรันดร์ขอให้เธอมีความสุข ชั่วนิดนิรันดร์ชั่วนิดนิรันดร์ไม่ใช่นิรันดรถ้านิรันดรไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีไม้ธนคาใช้คำว่านิรันดรก็ได้ใช้คำว่านิรันดร์ก็ได้แต่ถ้านิรันดรไม่ต้องมีไม้ธนคาถ้านิรันดร์เฉยๆต้องมีไม้ทันตคาตัวอะไรเป็นตัวการัน รอเรือตัวเดียวเหรอจ๊ะ ดอเด็กรอเรือนะคะเพราะรออะนอรันที่เหลือก็เป็นตัวการันนะคะดอเด็กที่จริงเป็นตัวสะกดที่ไม่ต้องทำไมด้วยไม่ออกเสียงนะคะอ่านว่านิรันตกลงเขียนถูกหรือยังเขียนถูกแล้วนะคะคำนี้ก็เช่นกันอยากจะอวยพรนอกจากสุขสันต์แล้วก็ต้องสุขอะไรด้วย สุขเกษมเปรมปรีใช่ไหม สวัสดีสุขเกษมก็คือขอให้มีความสุขเช่นกันต้องเขียนให้ถูกเหมือนกันนะคะคำนี้ต่อด้วยอะไรนะ เปรมปรีเปรมปรีมาจากปรีดาปรีดาก็คือยินดีปรีดาเปรมปรีดาก็คือเป็นไงคะ ก็มีความสุขเช่นกันอีกแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันปีใหม่นี้นะคะเขียนถูกไหมล่ะ ปรีเขียนยังไงเปรมเขียนยังไง ดูให้ดีดูให้ดีปรเอมเปรมใช่ไหมแล้วปรอีปรีมีดอเด็ก สระอิเป็นตัวการันเจษฎาคงศรีดูหรือยังคะไม่ดูเขียนผิดแน่ๆเลยและสุดท้ายสวัสดีวันปีใหม่ เทิน เทินคำนี้ไม่อะไรคะสระเออที่จริงถ้ามีตัวสะกดเข้ามาเขาต้องเปลี่ยนรูปใช่ไหมคะเปลี่ยนรูปไปเป็นสระอีแต่คำว่าเทินเทินนี้ไม่ต้องเปลี่ยนรูปเอาตัวสะกดเข้ามาเลยเป็นทอเออนอเทินไปเลยเข้าใจไหมคะเข้าใจ10คำเรียบร้อยน้องการบอกว่าขออวยพร ให้พี่ๆมีความสุขในวันปีใหม่เช่นกันนะตอนนี้น้องการสุขภาพดีขึ้นแล้วนะคะคงจะเป็นหมูเร็วๆนี้ <laughs> เพราะว่าทานเก่งขึ้นอ้าวเด็กๆเตรียมสมุดเรียบร้อยหรือยังคะ เรียบร้อยแล้ว ถ้าเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วทุกอย่างกิจกรรมยังเหมือนเดิมนะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีอยู่ก็เลยไม่เปลี่ยนใหม่ดีไม่ดี ดีนะคะเอาละคำที่หนึ่งเลยคำที่หนึ่งคำว่าสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเป็นคำมงคลเจอหน้ากันทักทายกันด้วยการใช้คำพูดว่าสวัสดีผู้ชายก็ใส่หางเสียงลงไปสวัสดีครับผู้หญิงก็สวัสดีค่ะนะคะแล้วก็ยิ้มให้กันเราจะได้มีความสุขคำที่สองค่ะคำว่า คำที่หนึ่งแล้วนะต่อไปคำที่สองคำว่า สุขอะไร สุขสันต์ สุขสันต์ค่ะคำที่สองสุขสันต์ คำที่สองสุขสันต์เรียบร้อยคำที่สามอีกหนึ่งสุขสุขอะไร สุขเกษมค่ะ สุขเกษม มาสุขเกษมเมื่อสักครู่ถ้าไม่ตั้งใจก็เป็นไงคะ เขียนไม่ได้ คำที่สี่ คำว่าอวยพร อวยพร คำนี้เด็กๆต้องเขียนให้ถูกทุกคนเมื่อสักครู่ครูมิ้งยกตัวอย่างแล้วว่าเด็กๆมักจะเขียนผิดอย่างไร อวยพรและคำที่ห้าคำว่าเปรมปรี เปรมปรีเมื่อสักครู่ให้ดูนานๆแล้ว ให้บันทึกไว้ใน อะไรโอ้ในสมองแล้ว เปรมปรี เรียบร้อยเปลี่ยนสมุดกันเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนสมุดเรียบร้อย พร้อมไหมยังคะสำหรับคำเฉลย ออนิชาพร้อมไหมยังคะออนิชาพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วปลายทางก็คงจะพร้อมแล้วไปดูเลยคำที่หนึ่งคำว่า สวัสดี ไหนมีคนไหนเพื่อนเราผิดหรือยัง มีไหมคะไม่มีอุ้ยเก่งมากคำที่สองคำว่าสุขสันต์ มีเพื่อนผิดหรือยังสุขสันต์ ไม่มีเหรออุ้ยเก่งอีกแล้วคำที่สามคำว่า สุขเกษม สุขเกษม มีเพื่อนเราผิดหรือยัง มีเริ่มมีแล้วไม่เป็นไรคำที่สี่ค่ะคำว่าอวยพร มีเพื่อนเราผิดหรือยัง ยังไม่ผิดคำที่ ห้าเปรมปรี เพื่อนเราผิดไหมผิดนะคะจากในห้องนี้ผิดอยู่สองคำคือสุขเกษมและ เปรมปรีนะใช่ไหมอ้าวขอมือเธอหน่อยส่งสมุดคืนส่งสมุดคืนใครได้5คะแนนยกมือ อุ้ยทำไมได้น้อยจังเลยอ่ะโอ้เอามือลงค่ะ4คะแนนยกมือ ส่วนใหญ่ผิดอะไรนะสุขสันต์กับเปรมปรีใครได้3คะแนนยกมือ นี่3คะแนนใครได้2คะแนนยกมือ ยังมีอยู่1คะแนนยกมือไม่มี0คะแนนไม่มีนะคะวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันสำหรับคนที่ได้5คะแนนเต็มโชคดีต่อไปส่วนคนที่ได้1 2 3ก็พยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นนะคะฝึกอ่านแล้วก็จะได้โชคดีเหมือนคนอื่นด้วยตอนนี้ปรบมือให้กับคนเก่ง3ชุดค่ะ1 2 1 2 3 1 2 1 2 3แอป มีความสุขทุกคนเก็บสมุดแบบไม่ใช่เขียนไทยสมุดเขียนไทยให้เรียบร้อยนะคะเอ๊ะคุณครูบอกว่าเมื่อสักครู่ครูมีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้นักเรียนฟังเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าครูมิ้งเป็นคนขี้โม้ ใช่หรือเปล่าใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้โม้เรื่องจริงทั้งนั้นเลยอ้าว